ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบ สวิตซิ่ง Full Bridge ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น MTF สามพันหกร้อย นะครับ ควบคุมระบบการทำงาน แล้วก็ระบบ Protection ด้วย Microcontroller นะครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ ผมเริ่มด้วยการเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ปลั๊กเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟ เอ ซี ที่เราทดสอบณปัจจุบันว่ามันมาที่กี่โวลต์นะครับ ไฟ เอ ซี มาที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า โวลต์ เอ ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองวัดไฟ output กันดูนะครับว่ามันออกมาที่กี่โวลต์นะครับ ไฟบวกกับลบนะครับ ไฟบวกกับลบที่ออกมาก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ ทีนี้ผมจะปิดเครื่องแล้วก็เปิดให้ใหม่แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันทำงานยังไงครับ พอเราเปิดสวิตช์ตัวนี้มันก็จะทำการทดเช็คตัว output นะครับว่า output ของมันนี่ช็อตอยู่หรือเปล่า ถ้า output ไม่ช็อตเครื่องจะถึงทำงานนะครับ ก็คือถ้า output ไม่ช็อตเครื่องถึงจะจ่ายให้ output ออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้ผมทดสอบด้วยการช็อตสายไฟบวก กับสายไฟลบนะครับ ช็อตเครื่องก็หยุดทำงานนะครับ แล้วก็วนลูปเช็คเช็ค output ของตัวมันเองนะครับ ว่ามันช็อตอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ช็อตมันก็สตาร์ทกลับมาสตาร์ทได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ผมจะช็อตอีกรอบ แต่ทีนี้ผมจะช็อตด้วยการช็อตแล้วก็ค้างไว้นะครับ ช็อตค้างนะครับ เดี๋ยวผมม้วนนะครับ เราเห็นได้ว่าเครื่องมันก็จะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะไม่มี output ออกมานะครับ เครื่องจะวนลูปของการ protection อยู่อย่างนี้อยู่ตลอดนะครับ ทีนี้ผมลองถอดสายที่เราม้วนออกนะครับ ก็คือจำลองสถานการณ์ output short นะครับ เครื่องก็กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ผมจะทำการ test ช็อตที่ไฟลบกับกาวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ กรณีที่ขยายนะมีการ output ช็อตแค่ซีกเดียวครับ มันจะเกิดอาการยังไงนะครับ ผมช็อตแล้วก็ช็อตค้างนะครับ เครื่องก็ ไม่มี output ออกนะครับ ก็คือ switching ก็ไม่จ่าย output ออกมา เพราะมันเช็คได้ว่า ตอนนี้โหลดเราช็อตอยู่นะครับ ทีนี้ผมคลายที่เราช็อตออกนะครับ เครื่องก็กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ผมจะทำการช็อต ไฟบวกกับกาวนะครับ ก็คือสองเส้นนี้นะครับ ไฟบวกนะครับ ก็คือกาว ช็อตนะครับ แล้วก็ทำการ ช็อตค้างนะครับ เครื่องก็จะไม่มี output ออกนะครับ เพราะมันเช็คได้ว่าตอนนี้โหลดช็อตอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะคลายที่เราช็อตค้างไว้ออกนะครับ เห็นได้ว่าเครื่องก็กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ switching ตัวนี้มันมีข้อดียังไง นอกเหนือจากมันเช็คว่า output ของมันน่ะช็อตหรือไม่ช็อต ถึงจะสั่งให้ มันทำงานนะครับ มันก็คือมีระบบตรวจจับ อุณหภูมินะครับ เป็นตัว เช็คอุณหภูมินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่นะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือว่ามันจะสั่งให้ speed พัดลมทำงานตามอุณหภูมินะครับ หรืออุณหภูมิเกินถึงจุดที่เรา limit มันก็จะสั่งให้เครื่อง shutdown ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราสามารถ ปรับตั้งกระแสด้วยการปรับ วี อาร์ Trim Pot นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ มันจะมี วี อาร์ Trim Pot อยู่ เดี๋ยวผมปิด ถึงจะเห็นนะครับ มันจะมี วี อาร์ Trim Pot อยู่ เราก็ทำการปรับตั้งกระแส ตามความต้องการของเราได้นะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ